เมื่อไม่นานมานี้ ผมย้ายไปอยู่ที่ประเทศหนึ่งนะครับ โดยที่ไม่รู้จักใครเลยแม้แต่คนเดียว และจู่ๆก็อยากไปเที่ยวสวนสัตว์นะครับ ทั้งๆที่ไม่รู้ว่าต้องขึ้นรถเมล์สายอะไรไป มิหนำซ้ำผมยังอ่านภาษาของเขาไม่ออกอีกด้วยนะครับแม่ก็เลยอับจนหนทางไปใหญ่ สิ่งที่ผมรู้ก็คือ ตัวเลขบนรถเมล์นั่นเองครับ มีสาย สามสิบสี่ ห้าสิบเอ็ด ยี่สิบสาม สี่สิบหก เจ็ดสิบสอง และก็สายแปดครับ ผมจึงต้องใช้เวทมนต์ที่คุณก็มีติดตัวเหมือนกันนะครับ เพื่อให้ขึ้นรถเมล์ถูกสาย เลือกขึ้นรถเมล์คันหนึ่งคันไหนก็ได้นะครับ ขึ้นหรือยัง ต่อนะ หารถเมล์ที่ขึ้นเป็นเลขสองหลัก ให้ใส่เครื่องหมายบวกแทรกตรงกลางนะครับ แล้วก็บวกเลยครับ บวกเลย เอาละ ต่อรถเมล์ได้ นับรถไปตามผลบวกที่ได้นะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ทันนะ เป็นคันที่ไปสวนสัตว์หรือเปล่า ยังครับ ถัดไปอีกสามคัน หมุนตามเข็มนาฬิกาครับ หนึ่ง สอง สาม ไม่แน่ใจเหมือนกันแฮะ ผมคิดว่ายังไม่ใช่แล้วนะครับ ผมต้องต่อรถอีกครั้ง เปลี่ยนรถครับ หมุนตามเข็มนาฬิกา นับไปอีกหนึ่งคันนะครับ เอาละ คุณนั่งอยู่ในรถแล้วนะ เดี๋ยวเริ่มจากคันไหนไม่รู้ เปลี่ยนรถไปอยู่คันไหนก็ไม่รู้ ตอนนี้นิ้วชี้ก็อยู่รถคันหนึ่งในนี้นะครับ ตื่นเต้นจังเลย รถจะออกแล้วนะครับ เป็นคันที่มุ่งหน้าไปที่สวนสัตว์นะครับ เอาละ คันนี้ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า เก่งมากเลย